สวัสดีครับพี่น้องที่รักยิ่งครับ นี่คือเขื่อนขุนด่านปราการชลด้านหลังเรานี่เองนะครับ นี่คือภาพอันสวยงามนะครับ เป็นสถานที่เราจะมาค่ายสิ้นปีนี้ด้วยกันนะครับ พี่น้อง ครับนี่ก็เป็นห้องพักอีกรูปแบบหนึ่งพี่น้องครับ เราเชิญชมด้านนอกด้วยกันนะครับ นี่ครับบริเวณส่วนพื้นที่นี้ติดสระว่ายน้ำเป็นสระส่วนที่สองครับ เราสามารถมาใช้สระว่ายน้ำได้อย่างเต็มที่ พี่น้องครับอย่าลืมนะครับค่ายครั้งนี้เป็นค่ายครั้งแรกของเราในครอบครัว COC Bangkok สมัครก่อนมีสิทธิ์ก่อนและอย่าลืมไปค่ายพร้อมกัน